เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา พลตรีวรพินิจ ขันธุปัฏน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม นำกำลังพลทำความสะอาดจัดกิจกรรม ห้า ส อาคารสำนักงานและพื้นที่เขตสุขาภิบาลให้เกิดความสะอาด เป็นระเบียบสวยงาม สะดวกต่อการปฏิบัติงานและต้อนรับประชาชนที่มาติดต่อราชการ โดยกำลังพลเสียสละเวลาในห้วงวันหยุด เพื่อร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาหน่วยงาน ให้พร้อมต้อนรับผู้มาเยือน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคล ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ สิบสาม รายงาน